วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
ฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ นาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาระ
กาเมสุมิจฉาจาระ เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มิ
โมสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี
ปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิปัญนะโภคสัมปทา
สาธุ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติ สันติทัสสะปรกทาธิกา เทเสตุธัมมัง
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิมะวันโตวะปัปพะโต อาสันเตถะนะทิสันติ รติคิตา ยะถาสราติ ความเคารพ พระเดชพระคุณ ท่านอาจารย์เจ้าคุณ พระเทพวิพัฒนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าอาวาสวัดพัฒนารามพระอารามหลวง พระเดชพระคุณพระอุดมธรรมปรีชา ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในส่วน ที่ เรียกว่าเป็นลักษณะแห่งบุรุษ ลักษณะแห่งสัตบุรุษซึ่งในค่ำคืนนี้ ทูเรสันโตปกาเสนติ เป็นต้น ซึ่งแปลเนื้อความเป็นภาษาไทยได้ว่า สัตบุรุษ ย่อมปรากฏได้ ในที่ไกล อาสัตบุรุษถึงต่อไปนี้จะได้ อธิบายขยายความ เนื้อความแห่งพระพุทธพจน์นั้น ท่านทั้งหลาย ที่สูงที่สุดในโลก ถ้าหากว่าเราได้ไปยืนอยู่เรียกว่า สูงที่สุด ในโลกแล้วก็ มั่นคงไม่หวั่นไหว ต่อลมและแดด การ แล้วก็ มีความเข้มในการบำเพ็ญ สาธารณประโยชน์ ในค่ำคืนนี้ เรามาแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อ หลวงพ่อ มาทำบุญอุทิศถวายให้กับหลวงพ่อพระครูสุคนทวิสิทธิ์ หลวงพ่อเพริมโกศิยะมหาเถระ หรือที่เรารู้จักกันว่าหลวงพ่อเอ็น ไปในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ หลวงพ่อพระครูสุ คนทวิสิทธิ์ ดังที่ ปรากฏ อยู่กับท่านทั้งหลาย ว่าท่านมีผลงานอย่างไรท่านทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงวัดวาอาราม หลวงพ่อเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านทั้งหลายสัตบุรุษเนี่ยที่อาตมาภาพ ยกขึ้น ใน พระบาลีพุทธพจน์นี้เนี่ย อันที่จริงหมายถึงผู้ที่สงบแล้ว จากราคะ จาก โลภะ จากโทสะ เป็นผู้ที่ หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นสัตบุรุษอย่างแท้จริงนั่นก็คือเป็นผู้ที่หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นขอให้คุณโยมทุกท่านเนี่ยจงมีจิตใจที่ตั้งมั่นที่แน่วแน่ในการประพฤติปฏิบัติหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าคำสอนในทางพระพุทธศาสนานั้น เป็นคำสอนที่ ไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างไร
บ้ามั้ง
ก็เหมือนอย่างหลวงพ่อ โลกนี้แล้วก็เติบใหญ่ศึกษาเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาศึกษาปฏิบัติหลาย สัตบุรุษนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ มีความ เสียสละโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประการที่หนึ่ง คือเป็นผู้ ที่เรียกว่ามีความงดงาม เป็นผู้ที่มีความงดงาม ภายนอกกับงดงามภายใน แบบ ภาษาพระก็เรียกว่ามีศีลาจารวัตรงดงามก็คือความงามภายนอก ส่วนความงามภายในนั้นที่อยู่ในจิตใจ แล้วก็ มีเมตตาธรรมเป็นปุเรจาริก มีเมตตาเป็นเบื้องหน้า นึก สงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่นเป็นหลัก มีความงาม ภายใน ประการที่สอง คือว่าเป็นผู้ที่ เรียกว่ามีความรู้ ของเหตุรู้ในเรื่องของผล รู้จักตัวเองรู้จักประมาณ คือมีความพอดี รู้จักการ รู้จักกาลเทศะ รู้จักเลือกคบหา นี่ก็คือเป็นผู้ที่มีความฉลาด มีความรู้ในเรื่องของสัปปุริสธรรม คือธรรมะที่ทำให้ คนคนนั้นเนี่ยเป็นสัตบุรุษ จะเห็นได้ว่า หลวงพ่อพระครูสุคนธวิสิทธิ์ เป็นผู้ที่มีความเสียสละ เสียสละอย่างไรล่ะท่านทั้งหลาย เสียสละโดยการที่ท่านเนี่ย ได้รับภาระธุระหน้าที่ในทางพระพุทธศาสนา ศาสนา ชักชวนให้โยมเนี่ยเข้าวัดเข้าวาทำบุญ ทำกิจอันนี้แหละเป็นความเสียสละของท่าน ไปที่บ้านโยมก็ไปโปรดโยมให้มีความสุขมีความเจริญและนอกจากนั้นแล้ว ที่ได้รับรู้ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้จากหลวงพ่อ หลวงพ่อเนี่ยถวายความรู้ ให้กับพระภิกษุสามเณรได้ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็เกิดเป็นความสุขเป็นความเจริญพฤติดีปฏิบัติชอบมีศีลาจารวัตรที่งดงาม ก็น่าศรัทธาภายนอกกับภายในเนี่ยมันงดงามน่าดูเรียบร้อยน่าชมเชยน่าเลื่อมใส จึงในค่ำคืนนี้ญาติโยมทั้งหลาย มาร่วมกัน ทำว่า มีความกตัญญูกตเวทิตาธรรมตอบแทนบุญคุณของท่าน เรียกว่าได้ว่าเป็นสัตบุรุษ คือมี ความงามสองประการคือความมีความรู้ แล้วก็ท่านมีความเสียสละ อาตมาจึงเรียกได้ว่าควรแก่การเคารพสักการะ ของศรัทธาสาธุชนทุกท่าน เอาเลยนะญาติโยมทั้งหลาย การแสดงธรรมในส่วนของ สัปปุริสธรรมคือธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นสัตบุรุษลักษณะของสัตบุรุษ ในค่ำคืนนี้ ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ ตลอดถึงบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญตั้งแต่ต้นพลวปัจจัย อำนวย ให้กับรู้รับทราบและรับอนุโมทนาแล้วได้เสวยทิพยสุขทิพยสมบัติ และขออำนวยอวยพรให้กับ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขอให้พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติและถ้าหากว่าใด ซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ